โอ้ไม่มีน้ำใจเลย
ก็หนูซักอยู่
ผ้ากูเต็มแค่นี้เองแค่ไม่กี่ตัว เดี๋ยวเสร็จแล้วออกมาก็ออกพร้อมกันไม่ขโมยของมึงหรอก
ป้ามันน่าเกลียดไปป้าก็หนูจะไม่ให้ซักอ่ะ
น่าเกลียดอะไรน่าเกลียด
อยากซักป้าก็ออกไปเอง
ผ้าแค่ไม่กี่ตัวเองอะไรนักหนาวะเนี่ย
ป้าไม่ใช่แม่หนูนะ จะมาซักผ้ารวมๆกับหนูได้ไงอ่ะ
ไม่ใช่แม่มึงก็ต้องมีน้ำใจ ผ้ากูเต็มมึงเห็นไหมเนี่ยเต็มตู้อยู่เนี่ย
หนูไม่มีน้ำใจเลยทั้งนั้นน่ะป้าเอาออกไปเดี๋ยวนี้อย่าให้หนูต้องโยนออกไปนะ
โยนอะไรโยนอะไรผ้าแค่3-4
ป้า
ตัวเอง
จะซักใช่ไหมจะซักรวมใช่ไหมแต่ป้าก็หยอด หนูฝาก ป้าหยอดป้าจ่าย
หยอดอะไรนั่นผ้ามึงทั้งนั้นเลย
มีผ้าป้า
ผ้าป้าแค่3-4 ตัว
แล้วมาทีนี้ป้าจ่ายไม่ได้อะหนูจะฝากบ้างอะ
อ้าวเนี่ย ตู้นี้เต็มแล้วจ่ายไปแล้วด้วยหยอดไปแล้วด้วยตังค์ก็ไม่มีแล้วจ้ะ
ที่ตัวจะทำมาทำได้ที่คนอื่นจะทำบ้างทำไม่ได้อย่างนี้เหรอป้า
อ้าวก็เนี่ยมันก็ต้องหยอดอยู่แล้วมันก็หยอดไปสิแล้วก็เนี่ยกูใส่เพิ่มไปแค่3-4 ตัวเป็นปัญหาอะไรมากมายวะ
อ่ะงั้นหนูขอถามหน่อยถ้าสมมติหนูจะฝากป้าซักบ้างเงี้ยได้ไหมล่ะ ฮะ
ตู้กูเต็มมึงจะมาฝากได้ไง
ไม่ก็เนี่ยป้าซัก3-4 ตัวแล้วหนูขอฝากบ้างเงี้ยป้าจะให้ไหม ฮะป้า
เอาไว้วันหลังสิวันนี้ของมึงไม่เต็มกูก็หยอดของมึงหน่อยมึงเป็นไรคะ
ใจเขาใจเราหน่อยป้า หนูถามหน่อยป้าเป็นอะไรกับหนูคะป้าเป็นแม่หนูเหรอคะ
ไม่ได้เป็นแม่แต่ว่าคนไทยมีน้ำใจกันหน่อย ของแค่นี้เอง
ป้าเสื้อผ้านะ หนูก็ไม่รู้อะ
เสื้อผ้าซักไปแล้วมันก็สะอาดเหมือนกันป่ะ
แล้วก่อนมันจะซักอะป้า ความสกปรกความอะไรอะคือมันไม่ใช่อะ
มันสกปรกเดี๋ยวมันโดนแฟบโดนอะไรมันก็สะอาดเองแหละ มึงก็เนี่ยตู้มึงก็ไม่เต็มเนี่ยเห็นอยู่เนี่ยใส่เข้าไปแค่สาม
โหป้าพูดแบบมักง่ายมากเลยอะ
มันง่ายอะไรนี่กูหยอดแล้วเนี่ยของกูก็หยอดไปตั้งเนี่ยกี่บาทแล้วเนี่ย
คือโคตรมนุษย์ป้าเลยอะ
มนุษย์ป้าตรงไหนพูดจาดีๆหน่อย
ตรงนี้ค่ะตรงนี้เลยค่ะก็คนจะไม่ให้ซักอ่ะ
โอ้โห ทำไมอ่ะเนี่ยโอ้โหแค่ไม่กี่ตัวก็ช่วยกันหน่อยก็ได้
มีอะไรปะคะ ก็จะไม่ช่วยอะค่ะ
นิสัย
คือโอ้โหป้าเกินไปแล้วคือหนูไม่อยากด่านะคะป้าหนูไม่อยากแบบก้าวร้าวอะเป็นเด็กที่ก้าวร้าว
ไม่ด่าไม่ก้าวร้าวอะไรเนี่ยมึงกำลังว่ากูอยู่เนี่ยแล้วผ้าแค่นี้กูใส่ไป3-4 ตัวมันเป็นปัญหามากนักหรอ
ค่ะเป็นปัญหา ทำไมอะคะก็
นิสัย
คือป้าคือฟังไม่รู้เรื่องเหรอคะหนูไม่ให้ซักก็คือไม่ให้ซัก
ไม่ให้ซัก แค่นี้เองนี่ผ้าถ้าผ้ากูไม่เต็มกูก็ไม่เอาไปหรอก
สรุปป้าจะเอาออกดีๆหรือจะให้หนูเอาโยนออกไปคะ
แล้วก็ลองโยนอยู่ในผ้ากูนะที่ผ้ากูดีๆกูเอาไว้ใส่เนี่ยมึงจะมาโยนได้ยังไง
งั้นหนูไม่ซักจบงั้นป้าอยากซักป้าก็หยอดเอง
หยอดอะไร
เดี๋ยวถ้าป้าไม่อยู่หนูค่อยกลับมาซัก
กูไม่มีตังค์กูมีตังค์มาหยอดตู้เดียว
ก็เรื่องของป้าค่ะก็คือหนูไม่ซัก
โอ้โห นิสัยอะไรแบบนี้ไม่มีน้ำใจกันเลยคนเหี้ยอะไรวะ
มนุษย์ป้าสุดๆเกิดมาหนูก็เพิ่งเคยเจอค่ะแบบนี้